สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือค่ะ กับช่อง YouTube แปลว่าไอซ์แลนด์นะคะ วันนี้ว่า จะพา เพื่อนๆมาดู ร้านขายของมือสองนะคะ เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศแล้วนะคะ เดี๋ยวว่าจะพาไปเดินดูข้างในค่ะ ว่าเขาขายอะไรมั่ง ตามมานะคะ ตามมาค่ะ ฝรั่งเขาชอบซื้อของใหม่ๆเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าข้างในนี้ก็ยังมีของที่ฝรั่งเขาโละนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ ว่าข้างในมีอะไร ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ นี่หน้าร้านนะคะ นี่หน้าร้าน แล้วเข้ามาข้างในนะคะ เราก็จะเจอ เข้าปุ๊บจะเจอพวกเฟอร์นิเจอร์นะคะ ของชิ้นใหญ่ๆเลย เดี๋ยวนี้นะคะ เขาทำเป็นธุรกิจนะคะ ร้านขายของเก่าทำเป็นธุรกิจ ก็จะมีแผนกซ่อมแซม แล้วก็ปรับปรุง ทำความสะอาด ให้ดีนะคะ ให้ดูดี ใช้การได้จริงนะคะ ก่อนที่จะเอาออกมาขาย นะคะ เขาจะทำให้เราแบบดูดีๆเลยค่ะ ซ่อมแซมอย่างดี อย่างเช่นอันนี้นะคะนี่ อิเล็กโทนเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะต้องดีดได้จริง เพราะว่าจะมีเด็กๆนะคะ เด็กที่เขาเรียนอิเล็กโทน เขาจะซื้อไปฝึกซ้อมมือนะคะ เขาไม่ได้ไปโชว์ไปออกงานอะไรฮะ ไปฝึกที่บ้าน อิเล็กโทนก่อนจะมาขายต้องดูสภาพก่อน ต้องตรวจเช็คแล้วก็ซ่อมแซมให้ได้ ให้ใช้ได้จริงนะคะ เพื่อเด็กๆจะเอาไปซ้อมที่บ้าน พอเขาโตสักระยะหนึ่งนะคะ พอเก่งแล้วพอโตแล้วเนี่ย เดี๋ยวพ่อแม่ก็จะซื้อของจริงให้ของใหม่ๆให้นะคะ ดูตู้นะคะ มีแต่ดีๆนะคะ มีแต่ใหม่ๆนะคะ เขาต้องทำความสะอาดเขาต้องซ่อมแซมอย่างดีนะคะ มีแผนกซ่อมอยู่ข้างในหลังร้านนะคะ แต่ว่าเคยเห็นนะคะ เคยเข้าไปดูด้วย เขาจะมีคนนั่งทำความสะอาดอย่างดี แบบเช็ดอย่างดี เป็นช่างทำอย่างดีขัดอะไรเงี้ย อย่างดีนะคะ พวกโซฟาม้านั่งอะไรเงี้ยก็มีแต่ดีๆนะคะ อันนี้จะเป็นแบบชั้นวางของนะคะนี่ ของขายทุกอย่างมีราคา จะติดราคาไว้เลยนะคะ ให้เราเลือกดู ว่าเราอยากได้ช่องไหน อันนี้เป็นหนังสือเก่านะคะ หนังสือเก่า ของเก่าดูจานขอบทอง แก้วขอบทองนะคะ สวยๆทั้งนั้นนะคะ ถ้าเราอยากได้ของใหม่ๆนะคะ ของดีๆนะคะ เราต้องมาแต่เช้า เราต้องมาตอนที่เขาเปิด เขาจะเปิดเที่ยงนะคะ เปิดปุ๊บนะคะ เราก็เข้าไปเลย แล้วเราจะได้ของดีๆ ของใหม่ๆ เพราะว่าคนที่เขามารอซื้อของเก่าเนี่ยนะคะ ในร้านนี่นะคะ เป็นของเก่าบางชิ้นจะเป็นของใหม่นะคะ คือใครแบบโชคดีมาก่อนได้ก่อนนะคะ แล้วตอนที่ก่อนร้านจะเปิดนะคะ ตอนเที่ยงเนี่ย จะมีคนมายืนเข้าแถวนะคะ รอคิวอยู่หน้าร้านนะคะ มากกว่า 10 คนนะคะ มารอที่จะเข้ามาเป็นคนแรกๆในร้านนะคะ เพื่อที่จะมาเลือกของดีๆนะคะ แต่เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันบางวันคนก็มาแบบเยอะนะคะ เยอะเกิน 10 คนนะคะ ที่อาว่ารู้เพราะว่าทำงานอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้นะคะ อาว่าจะเห็นนะคะ เราจะมองเห็น คนจะมาเป็นรถๆเป็นกลุ่มๆนะคะ โดยเฉพาะคนต่างชาตินี่จะเยอะมากนะคะ เขาจะมาเป็นกลุ่มๆเลย จะพากันมา ถือกันไปคนละถุง 2 ถุง 3 ถุง บางคนก็แบบพากันมาทั้งบ้านนะคะ ที่ว่าเห็นนะคะ เนี่ยค่ะ ใครมาก่อนได้ก่อนเลือกก่อน เฟอร์นิเจอร์นี่มีแต่สวยๆนะคะ ฝรั่งที่ไอซ์แลนด์นี่เขาเป็นคนที่เขาชอบซื้อของใหม่ๆไปเรื่อยๆนะคะ เท่าที่อาว่าเห็นเพื่อนฝรั่งของอาว่านะคะ เขาจะชอบเปลี่ยนบ้านค่ะ เขาจะชอบแบบปรับบ้านตกแต่งบ้าน ของอันไหนที่พอจะเก่าๆที่เขาจะเบื่อ เขาก็จะไปขายนะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีตลาดในออนไลน์นะคะ ขายของเก่าออนไลน์ก็มี บางคนเขาขี้เกียจขายนะคะ ขี้เกียจเก็บไม่มีที่เก็บ เขาก็เอามาบริจาคที่ทิ้งขยะนะคะ ที่ทิ้งขยะนี่ใหญ่มากนะคะ เขาก็จะมีคนมาทิ้งตู้ทิ้งเตียงทิ้งอะไรเงี้ยเยอะแยะ แล้วทีนี้ในแผนกนั้นก็จะมีคนเก็บมาซ่อมมา อันไหนขายได้ก็ขาย อันไหนขายไม่ได้ก็ทิ้ง บางคนนะคะ บางคนไม่ต้องพูดถึงใครเลย พูดถึงไอ้ว่าเลย เราจะเรียกรถส่งของนะคะ สมมุติว่าจะทิ้งโซฟานะคะ โซฟาว่าจะทิ้ง ไอ้ว่าก็จะเรียกเพื่อนไอ้ว่าที่เป็นคนขับรถส่งของนะคะ เขาก็จะมาขนไป เราไม่รู้หรอกปลายทางเขาไปที่ไหน แต่ให้มันออกจากบ้านเราไป คือเราไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่อยากได้โซฟานี่แล้วก็คือให้เขามาขนไปเถอะ ถ้าเขาจะไปขายต่อ หรือเขาจะไปทิ้งอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เขา คนฝรั่งส่วนมากเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาจะจ้างรถขนของให้มาขนขยะไปทิ้งให้เขา แต่ขยะของพวกเขานี่ดีๆทั้งนั้นนะคะ มีแต่สิ่งของดีๆนะคะ ไม่ใช่แบบของอิเล็กเคขะนะคะ เขาแค่อยากเปลี่ยนใหม่นะคะ เพราะว่า บางคนเขาแบบ เขาเบื่อของเก่าอ่ะ
Beautiful.
เขาก็ได้อยากได้ใหม่ๆไปเรื่อยๆ แฟชั่นใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วคราวนี้ที่ไอซ์แลนด์นี้มันก็จะมีช่วงโปรโมชั่น ช่วงลดราคานะคะ เนี่ยอย่างเช่นตอนนี้นะคะ หลังเทศกาลคริสต์มาสนะคะ หลังเทศกาลคริสต์มาส หลังเทศกาลปีใหม่ไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดือนกุมภานะคะ ตอนนี้มกรานะคะ ตอนนี้เดือนมกราก็จะลดราคาประมาณ 50% ของนะคะ ของแทบจะทุกอย่างเลยจะแย่งกันลดราคา พอเดือนกุมภานะคะ ก็จะลด 70% อย่างเงี้ยค่ะ ของใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะต้องแบบขยันนะคะ ฝรั่งเขาก็ขยันเปลี่ยนบ้าน โละอันนู่นโละอันนี้ซื้ออันนี้ใหม่ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วบ้านพวกเรามันไม่ได้หลังใหญ่นะคะ มันไม่ได้หลังใหญ่เหมือนบ้านที่เมืองไทยนะคะ ไปไว้ตรง ใต้ต้นมงต้นไม้หรือว่าไว้ตรงไหนก็ได้ในบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ มันไม่มีที่เก็บค่ะ อพาร์ตเมนต์ก็อพาร์ตเมนต์ที่มีแบบพื้นที่จำกัดนะคะ ถ้าใครอยู่บ้านที่มีโรงรถที่มีบ้านเดี่ยวที่มีโรงรถเนี่ย
Beautiful.
พื้นที่มัน ก็จำกัดนะคะ
Oh my God.
ในโรงรถก็ต้อง ใช้ประโยชน์อย่างอื่น
Put whiskey here.
เพราะฉะนั้นเขาก็จะโละของค่ะ โละบางคนโละแทบแบบ ปีละครั้ง บางคนโละแบบ2ปีครั้งอะไรเงี้ยค่ะ โละไปเรื่อยๆ โละเอาใหม่ไปเรื่อยๆยิ่งเตียงของลูกนะคะ เตียงนอนของลูกนี่ จะแบบ โละไปแบบบ่อยนะคะ เพราะว่าเด็กมันโตเนาะ เด็กมันโตมันต้องเพิ่มขนาดเตียง เพิ่มความยาวเตียงอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้จะซื้อบ่อย ของโชว์ก็จะยิ่งเยอะนะคะ เพราะว่าบางคนนี่เขาไปต่างประเทศมา ไปต่างประเทศแล้วก็จะซื้อของโชว์กลับบ้านมาไอซ์แลนด์นะคะ
No, Iceland they like
พอโชว์ ไปโชว์มาก็ย้ายบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่มีที่เก็บ ก็ต้องเอามาขาย อย่างเช่นตุ๊กตานี้นะคะ เนี่ยแพงมากนะคะ
They like.
ตุ๊กตาแบบนี้ถ้าเราซื้อในประเทศไอซ์แลนด์นี่จะแพงมาก แพงมากแบบซื้อเล่นๆไม่ได้นะคะ ต้องตั้งใจซื้อต้องมีเงินซื้อ อันนี้ส่วนมากก็จะเป็นของเก่าที่คนแก่ๆ อาจจะไปเที่ยวต่างประเทศมาแล้วก็ถือกลับมาในไอซ์แลนด์นะคะ พอเขาย้ายบ้านเขาเปลี่ยนบ้านใหม่ อาจจะไปอยู่บ้านหลังเล็กนะคะ ก็ไม่มีที่เก็บ เขาก็เลยต้องเอาออกมาขายนะคะ แล้วลูกหลานเขาก็ไม่มีที่เก็บเหมือนกันนะคะ ลูกหลานก็เหมือนกันไม่มีที่เก็บ ก็จะทำไงได้ก็ต้องเอาไปขาย หรือไม่งั้นก็จะต้องเอาไปทิ้งนะคะ เนี่ยไอ้พวกนี้เป็นของฝากทั้งนั้นนะคะ ของฝากจากต่างประเทศ เพราะว่าไอซ์แลนด์ไม่มีนะคะ ไอซ์แลนด์ไม่มีขายหรอกแบบนี้ เนี่ยค่ะ สมบัติเยอะนะคะ ฝรั่งซื้อมา แล้วก็เอาออกไปทิ้งเยอะแยะนะคะ บางคนก็ล้มหายตายจากลูกหลานก็ไม่เก็บไว้นะคะ ทิ้งหมดค่ะเนี่ยดีๆดีๆถ้าเราไปซื้อในร้านนี่แบบโอ้โห สมมุติของชิ้นหนึ่งนี่ได้แบบได้ราคา แพงนะคะถ้าเราซื้อน่ะ แต่ว่ายังไม่กล้าซื้อเลยนะคะของใหม่ๆในร้านนะว่าก็ไม่กล้าซื้อนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะซื้อมาทำไมเพราะว่าไม่ได้เป็นนักสะสมตุ๊กตาแบบนี้นะคะ ก็เลยไม่ได้อะไรมากมายนะคะ นี่ค่ะ ถ้วยชามแก้วทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดเชิงเทียน หรือว่าแบบของประดับตกแต่งนะคะเยอะมากนะคะ เดี๋ยวนี้ทำเป็นแบบเป็นชั้นๆแบบแผนกใครแผนกมันไปเลยนะคะ พนักงานเรียงของนี่แบบเรียงกันทั้งวันนะคะ แต่ว่าไปอยู่ในร้านนี่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะรอเพื่อนนะคะเพื่อนไปเดินดู เพื่อนไปเดินดูเพื่อนเขาไปเดินอยากได้ เพื่อนว่าอยากได้ชุดน้ำชานะคะ แต่ว่าก็ไป เป็นเพื่อนเขานะคะนี่ก็ไปเดินเล่นก็ไปเดินดูเผื่อได้อะไรของดีๆนะคะเขาเรียกว่าตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ ก่อนเราจะซื้อเราต้องเลือกดูดีๆอันนี้ของไอซ์แลนด์นะคะ ทำมือจากประเทศไอซ์แลนด์คนไอซ์แลนด์ทำ นี่ค่ะ อันนี้แผนกในครัวนะคะมีทุกอย่างบางคนแบบยกมาทั้งลิ้นชักเลยนะคะ เนี่ยค่ะเขาไม่เก็บไปบ้านใหม่นะคะ แล้วของพ่อแม่เขาก็ไม่เอาลูกหลานเขาก็ไม่เอา มีสมัยก่อนนะคะ มีคนข้างบ้านในบ้านเนี่ยเขาย้ายบ้านนะคะ แล้วเขาก็มาเคาะประตูบ้านในบ้านนะคะเขามาถามเลยตอนนั้นนะว่ายังเด็กนะคะอายุ20กว่าๆ คนข้างบ้านนะเขาเป็นยายแล้วค่ะเขาเป็นยายเขาก็มาถามแม่ว่าเลย เธออยากได้อะไรไหมวะ ฉันจะย้ายบ้านเนาะแก่ๆแล้วแกก็คงจะขี้เกียจเก็บไปบ้านใหม่แกนะคะมาเคาะประตูถามว่าเลยอยากได้อะไรไปเลือกเอาเลยในบ้าน <laughs> เราก็ไม่อยากได้นะคะบ้านเราก็มีทุกอย่างแล้ว ก็เลยเอา อะไรนะตอนนั้นแกให้อะไรมานะจำไม่ได้ แกให้ถาดเค้กแกให้ถาดเค้กค่ะ ให้ถาดเค้กก็ยังเก็บของแกไว้จนทุกวันนี้นะ แล้วก็นานๆทีจะเจอแกแกยังไม่ตายนะคะ นี่อันนี้แผนกเสื้อผ้านะคะ แผนกเสื้อผ้ามือสอง ของดีๆทั้งนั้นนะคะ ต้องมาเร็วๆถ้าอยากได้ของดีต้องมาแต่เช้า เนี่ยค่ะ ถ้าเราอยากได้ดีๆ ต้องมีเวลามานั่งเลือกนะคะ ต้องสละเวลาเลยเนี่ย เห็นไหมคะ เขาจัดวางเป็นระเบียบนะคะไม่ใช่อิเล็กเคขะ เหมือนสมัยก่อนมีตลาดนัดมือสองนะคะแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีใครไปขายนะคะ เขามาร้านนี้มากกว่าเพราะว่าร้านนี้มันเดินสะดวก จอดรถก็โอเคนะคะที่จอดรถมันก็ไม่พอหรอกแต่ก็แย่งกันจอดแต่มันก็ยังดีกว่าที่เราเข้าไปในเมืองนะคะ ตรงนี้ดีนะคะเนี่ยเขาจัดสะอาด พนักงานเรียงของนะคะ ก็เรียงไม่หวาดไม่ไหวเหมือนกัน นางก็งานเยอะนะคะ ดูค่ะ อันนึงก็ถ้าเรามาคิดราคาแล้วมันก็โอเคนะคะ ซื้อไปใช้ฉาบฉวยนะคะ แต่ว่าบ้านแอวาก็มีหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ไปเดินฆ่าเวลา นี่ค่ะ ความสุขของคนไอซ์แลนด์ค่ะ ไปเดินฆ่าเวลานะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ